สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นเลย หนูขอใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าหนูนะคะ หนูชื่อนายณัฐพัฒน์ กาลภักดี ชื่อเล่นชื่อฟอนต์ หนูกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนกาญสูตรศึกษาลัย จังหวัดสุพรรณบุรี เหตุผลที่หนูอยากเข้าศึกษาต่อในสาขาการละคร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จากตอนแรกเลยตอนเด็กๆเนี่ย หนูไม่เคยรู้ตัวเองมาก่อนเลยว่า หนูชอบอะไร หนูอยากทำอาชีพอะไรในอนาคต แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่หนูชอบทำตั้งแต่เด็กๆเลย และติดตัวมาตลอด ก็คือการดูละครกับคุณแม่ เวลาหนูดูละครเนี่ย หนูมักจะชอบเลียนแบบท่าทาง เลียนแบบการกระทำสีหน้า เลียนแบบคำพูดของตัวละครในหนัง แล้วหนูก็ชอบการแต่งหน้า การหาชุดคอสตูมมาทำเป็นชุดกระโปรง แล้วก็ชอบแสดงเรื่องราวตามจินตนาการของหนูตอนเด็กๆอะค่ะ ช่วงนั้นพ่อกับแม่หนูไม่ค่อยสนับสนุนให้หนูทำในสิ่งที่หนูชอบ แต่หนูก็ยังรู้สึกว่ามันคือความสุขของหนู พอขึ้นมัธยมปลาย หนูก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมหลายๆอย่างของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันรำ เต้นจินตลีลา การเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียน หรือว่าการทำละครห้อง การทำละครห้องเนี่ย หนูก็ได้อาสารับหน้าที่เป็นคนเขียนบทละคร ดูแลเรื่อง costume แล้วก็เรื่อง makeup การแต่งหน้า เพราะว่าหนูเนี่ยอยากกลับไปทำในสิ่งที่หนูรักตั้งแต่เด็กๆ งานพวกนี้เนี่ยหนูได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม การทำงานร่วมกับเพื่อน แล้วเวลาเจอปัญหาเนี่ยหนูก็ได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และสุดท้ายสำหรับหนูการละครไม่ใช่แค่การแสดง แต่ว่าเป็นการได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ถ่ายทอดความรู้สึกออกมา และเป็นการได้รู้จักหัวใจของคนอื่น ผ่านตัวละครนั้นๆ ไม่ว่าหนูจะอยู่เบื้องหน้าหรือเบื้องหลังเนี่ย จะมีซีนมากหรือซีนน้อย หนูก็พร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่ และเต็มความสามารถเสมอค่ะ และเป็นสิ่งที่หนูอยากเรียนรู้ และเติบโตอยู่กับมันต่อไป นี่คือเหตุผลของหนูที่อยากเป็นส่วนหนึ่งของการละครของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าหนูติดคณะนี้ กรรมการจะไม่ผิดหวังในตัวหนูแน่นอน หนูจะทำงานให้เลิศและปังที่สุดค่ะ